โอเคครับผม ออกไปสิ เออ โอเคครับผม อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ I am BlackCAT นะฮะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Roblox กับ map ที่ชื่อว่า อย่ากดปุ่มภาคที่สี่นะครับผม ไม่ใช่ว่า อี พี สี่ แต่อย่างใดนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือ map อย่ากดปุ่มภาคที่สี่ครับ งงงงงงอะดิ โอเค งงก็งงกันต่อไปนะครับ เราอยู่กับ เอ้ยเชี่ยยังไม่ได้พูดเลย โอเคครับผมมา มาถึงก็เจอสึนามิเลยฮะ ขอเล่นก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาพูดต่อ อันดับแรกคือเราต้องหนีจากสึนามินะฮะ ซึ่งไอออบบง obby อย่างนี้ผมบอกเลยว่า ผม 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 ผมกากมาก โอเค ก็ไม่ได้ยากนะครับ จริงๆมันก็ อันนี้มันถือว่าเป็น obby ง่ายๆครับ เอ้ย มีเหรียญให้เก็บด้วย เอาไงดีวะ ถ้าเกิดเก็บจะทันไหมเอ้ย เอ้ย อ้าว เจอหลอก ตายแล้วครับ โดดลงมาใหม่ มาพูดกันใหม่ ยังไม่ได้พูดเลย <laughs> What the fuck และนี่ก็คือ อย่ากดปุ่มภาคที่สี่นะครับ อันนี้คือเขาให้เราอ้าคือเขาให้เราหนีตายครับ จากลาวาครับผมว้ากูยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> มา ตกลงมาคุยกันต่อไอ้ยา อยากจะพูด อยากจะพูด อยากจะพูดแนะนำคลิป แบบนี้นะฮะ ถ้ามันจะมีเวลาสิบวินะครับ ให้เราหาสิ่งของนะครับ อันนี้คือให้หา red ball นะครับ บอลสีแดง ผมหาไม่เจอว่ะ อ่ะ ยังไม่ได้หาอะไรเลย อยากจะเปิดคลิปเหลือเกิน คือตรงนี้นะครับ ห้ามไปกดปุ่ม ก็คือตรงนี้นะฮะ คือเขาบอกไว้ว่าอย่าไปกดปุ่มนะครับ ถ้าเกิดคุณไปกดปุ่มนะฮะ มันก็จะมีมินิเกมมาให้คุณเล่นนะครับผม จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อย่าไปกดปุ่มนะครับ เพราะว่า แล้วใครทะลึ่งกดปุ่มวะ อันนี้ก็แค่วิ่งแข่งกันครับผม โก โห มันไม่ใช่วิ่งแข่งแล้วฮะ มัน มันคือการเดินแข่งครับผม อ่ะ เดินอย่างช้าเลย แต่ผมคิดว่าผมน่าจะได้ที่หนึ่งนะ เพราะผมอยู่ข้างหน้า แล้วผมก็ขึ้นตรงนี้ไปแล้วครับ อ้าว อ้าว แล้วทำไมมันวิ่งไวอย่างนั้นนะ มันต้องเหยียบ speed ใช่ไหม ปาบ โอ้ ช้าเหลือเกิน มีน้ำด้วยครับ สูดน้ำก่อนแล้วกัน อย่างกาวเลยครับแมป <laughs> จะถึงแล้วเส้นชัย เฮ้ย มึงวิ่งได้ไงวะ มึงขี้โกงอ่ะ เดี๋ยวผมจะ เอ้ย กระโดดได้ด้วย โอ้โห มัน มันโกงอ่ะ มันโกง มันโกง มันโกงอ่ะคุณผู้ชม ผมจะถึงแล้วครับ ผมจะถึงแล้วฮะ อย่างน้อยก็ขอที่สามก็ยังดีวะ โอเค ที่สี่ คืออย่าไปกดนะฮะ ถ้าใครไปกดนะครับ มันจะมีมิ ไอเวน โอ้โหกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย ตายก็ โอเค จริงๆผมชอบเลยเว้ย คือ เฮ้ย มึงจะกดอะไรนักหนาวะ เอาอีกแล้วหลบครับผม อันนี้ก็แค่หลบก้อนหินนะฮะ มีแค่นี้เองเหรอวะ โห อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก โอ้โห มันกดไม่หยุดเลยอะกดแบบอัน stop ไปฮะ ไปกันครับผม ไปกันครับ ไปกันครับ อันนี้ผมจะไม่ไปเก็บเหรียญแล้วฮะ ไปกันครับ ไปกันครับคุณผู้ชม อุ้ยตาย ตรงนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็น <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ้ย กูมีดาบ อ๋อ กูสามารถฆ่าทุกคนได้ นี่แน่ แค้นมานานแล้ว คือ อันนี้คือผมถือดาบครับผม minimap อันนี้คือน่าจะให้ผมไล่ฆ่าทุกคนนะฮะนี่เออ ใครอะห้าว ข้าคือนักดาบที่เก่งที่สุดในโลก มีปีนกำแพงหนีด้วย คิดหรือว่าจะหนีรอด คิดหรือว่าจะหนีรอด มานี่ซะดีๆ จะไปไหน จะไปไหนครับ จะไปไปไหนครับ สะใจจริงๆอ่าฮ่าจะไปไหน จะไปไหนครับ จะไปไหน มานี่ มานี่ อื้อ หมดหรือยัง หมดหรือยัง ยังเหลือเนี้ยแคทกับ ควีนนาศูนย์หนึ่งนะฮะ มันไปแอบที่ไหนกันวะ มันไปแอบที่ไหนกัน อ้าว ว้า ฆ่าไม่หมด อย่าเพิ่งกดนะฮะ กูบอกว่าอย่าเพิ่งกด อันนี้สนามมวยครับผม ว้า ปล่อยกันเนาะ อุ๊ย ว้าว ยังไม่ได้เล่นเลย สำหรับ จะปิดคลิป เอ้ย กดกันต่อตรงนี้เป็นสไลด์ดาวนะฮะ ว้าว โคตรเท่ โอเคนะครับ สำหรับแมปอย่ากดปุ่ม part ที่สี่นะครับ เอ้ย ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ กูขอเล่นแบบนี้ก่อนละกัน <laughs> ไปเลย วิ่ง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 สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ตามนั้นนะฮะ บ๊ายบาย